ที่บ้านมีเครื่องเจียร ต้องเตรียมขาตั้งเครื่องเจียรนี้ให้พร้อม รุ่นนี้คือขาตั้งเครื่องเจียร ติดตั้งรางนำทางคู่สองเส้น สามารถตัดได้สูงสุด สิบห้า เซนติเมตร สะดวกและใช้งานได้ดีมาก เครื่องเจียรไฟฟ้าทุกเครื่องใช้ร่วมกันได้ สวมคีมปากแบน สามารถตัดเฉียง สี่สิบห้า องศา สะดวกมากและได้มาตรฐาน ทุกคนรู้ดี มีอุปกรณ์อเนกประสงค์หนึ่งอัน มันคือลูกหมู เครื่องเจียรที่ดัดแปลงเป็นเครื่องตัดได้ สามารถเลื่อนได้สูงสุด สิบห้า เซนติเมตร สามารถตัดเฉียงได้ มุม สี่สิบห้า องศาที่สามารถตัดออกได้ ประกอบกันอย่างแนบสนิท มันไม่เพียงแต่สามารถตัดแผ่นไม้ ตัดเพชรตัดกระเบื้องและแผ่นเหล็กได้ เพียงแค่เปลี่ยนใบเลื่อยพิเศษก็พอ ที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถตัดสิ่งของต่างๆ ได้ ไม่มีขอบหยาบไม่มีขอบหลุดไม่มีขอบขรุขระ การใช้งานมันก็ปลอดภัยเป็นพิเศษ ขาตั้งทำจากอลูมิเนียมทั้งหมด เครื่องเจียรทุกแบบจะต้องมีรูสกรูทั้งสองด้าน สามารถติดตั้งเพื่อใช้งานด้านบนได้ การติดตั้งก็ง่ายมาก ซื้อกลับไปติดตั้งได้ง่ายๆ เครื่องเจียรมุมกลายเป็นเครื่องตัดในทันที สั่งซื้อเดี๋ยวนี้รับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าชอบรีบกดสั่งซื้อเลย
你别再难过，一个人去远方流浪。